สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ ซึ่งเราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาเดือนใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่น Galaxy A25 5G นะครับมือถือรุ่นนี้สเปคดีแล้วก็ราคาน่าซื้อนะครับใครที่กำลังสนใจอยากจะได้มือถือมาใช้งานในช่วงนี้ แล้วชอบเป็นแบรนด์ Samsung นะครับเดี๋ยวลองมาดูราคาของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้กันว่าน่าซื้อแล้วก็น่าสนใจไหม ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลนะครับ รุ่นนี้เป็นชิป Samsung Exynos 1280 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz Android เป็นเวอร์ชัน14 ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มาถึง8 GB ROM นะครับ หรือว่าความจุให้มาถึง 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟได้ 25 วัตต์ รุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2024 ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีเท่านั้นนะครับ ก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อน นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็เหมือนเดิมมีมาให้ดูทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ต เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 12 ตุลาคมปี 2024 มีราคาจากหลายร้านนะครับ มาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันชอบร้านไหน สั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับเป็นร้านมือถือของทาง Lazada เอง ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านนะครับ จอใหญ่ 6.5 นิ้ว จากราคาปกติ 1999 บาท ลดราคาล่าสุดเหลือเพียง 8,390 บาทเท่านั้น วันนี้เป็นวันสุดท้ายสำหรับแคมเปญ 10.10 นะครับ ใครอยากจะซื้อมือถือหรือว่าอยากจะซื้ออะไรก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ แจกคูปองเป็นวันสุดท้าย ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อก็เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคาร หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนเลยนะครับสำหรับสีก็มี 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ 19,990 ลดราคาเหลือ 9,450 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Banana IT นะครับ จากราคาปกติ 19,999 ลดราคาเหลือ 9,999 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกัน 3 ร้าน ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม เข้าไปดูส่วนลดได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับรุ่นนี้แบต 5,000 มิลลิแอมในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 7,140 บาทเท่านั้นนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 18 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 438 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับราคาเริ่มต้นที่ 7,370 บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับผ่อนเดือนละ 350 บาทต่อเดือนเท่านั้น สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปดูส่วนลดดูราคาได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง 3 ค่ายมือถือเป็นโปรใหม่ราคาใหม่เดือนตุลาคมนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับมีให้เลือก 2 สี แต่ว่าตอนนี้สีฟ้าอ่อนหมดชั่วคราวนะครับราคาสำหรับการซื้อพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,899 บาทสำหรับลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคานี้ 5,899 อยากจะได้ส่วนลดให้เราไปทำเรื่องย้ายค่ายนะครับลดเพิ่มให้อีกประมาณ 1,500 บาท ได้รับส่วนลดจากการย้ายค่ายนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 4,399 บาทประมาณนี้นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1,199 บาท ซื้อเครื่องได้ราคา 5,899 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ถ้าย้ายค่ายก็เหลือประมาณ 4,390 โปร 899 ราคา 6,999 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 699 ราคา 7,699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันทั้ง 3 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าย้ายค่ายนะครับที่มีส่วนลดก็สามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ 2สำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 5,699 นะครับย้ายค่ายลดเพิ่มให้อีกประมาณ 1,000 ถึง 1,500 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ 4,699 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ ais หรือว่าจะไปซื้อด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A25 5G นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung RAM 8 ROM 256 GB ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,899 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เราเลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคา 5,899 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโปร 899 ราคา 6,999 โปร 699 ราคา 7,699 ทุกโปรนะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 5,899 บาทเมื่อเปิดเบอร์ใหม่นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 5,899 ย้ายค่ายออนไลน์นะครับราคา 5,899 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับมีการลดราคาที่น่าสนใจท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ